สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้กินหมูกระทะพี่น้อง
นี่ตะเกียบแม่น้องดู
หมูกระทะพี่น้อง
เอาตะเกียบแม่เนี่ย
แขกท่านผู้มีเกียรตินะคะ แขกท่านผู้มีเกียรตินะคะ
ย่างซื้อต้นแกซื้อ ไม่กิน
กินเบิดพี่น้องอีกเจ้า
เอากินมันลูก ได้กินไหม ก็อย่างไร
มาผู้ใดสิเอา
น้ำ น้ำ
แม่น้องเอาไว้แล้วกระติกน้ำนะ
เอามา
มองที่มันเป็น
อยู่บ่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เบิ่งหยัง
สวัสดีค่ะกับลูก
พอๆ กัน
สวัสดีค่ะ เอาน้องพีสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟซีแบบลูก น้องพีสวัสดีครับก่อนลูก ครับ น้องไคโลสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ หลานๆ พี่น้อง ปากยาก ปากยาก ไม่ได้กินดอกพี่น้อง คันหลานบ่อิ่ม เบิ่งนางนั่นพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งนางนั่นพี่น้อง เบิ่งนางนั่นพี่น้อง ญาติหมู่ญาติพี่น้อง ไปกินด้วยกัน ได้เนี่ยสองตอนไปแล้วพี่น้อง ญาติหมู่ญาติ
ตัว
ขาคอเด้อ
ขาคอเป็นยังไง
ขาคอน้อย
ๆ แล้วพี่น้อง คลิปนี้แกก็สิอิ่มดอกพี่น้อง บ่อิ่มง่ายดอก แต่ว่ายายตู่ขอลงไลฟ์ไว้เท่านี้นะพี่น้อง กดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ให้ยายตู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียก เรียก